สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมจะเกิดประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ตามมันไว้นะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยเอาวันนี้เป็นเรื่องของบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงกัปตันทีมจอมดีเดือดของ manchester united กันบ้างแล้วกันล่าสุดเรคคอร์ดนะจ๊ะสื่อจากประเทศบ้านเกิดของบรูโน่ที่โปรตุเกสเนี่ยเขารายงานออกมาว่าเดอะยัวปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลจากทีมดังในซาอุดิโปรลีกอย่างอัลฮิลาลในช่วงตลาดซื้อขายมกราคมที่ผ่านมาเว้ยโดยกองกลางวัย 29 ปีเนี่ยนะฤดูกาลนี้กับยูไนเต็ดเนี่ยก็ฟอร์มแบบตะลุ่มดุ่มบอมแบบว่าแบบมากึ้มมากักตุปัดตุเป๋นะ30 นัดยิงไป 7 ประตูกับ 6 แอสซิสต์เนี่ยนะและลงเล่นยูไนเต็ดไปทั้งหมดตอนนี้ 215 นัดยิงไป 71 ประตูกับ 60 แอสซิสต์นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงเมื่อมกราคมปี 2020 จากสปอร์ติ้งลิสบอนตอนนั้นค่าตัวประมาณ 50 ล้านปอนด์นั่นเองนะแล้วทีเนี้ยเขามาจีบบรูโน่ก็บอกไปเลยว่าปฏิเสธเลยบอกไม่ย้ายไปไหนเพราะยังมุ่งมั่นกับการเป็นกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดและมุ่งมั่นที่จะพายูไนเต็ดประสบความสำเร็จหลังจากเขาย้ายมาเนี่ยนะเพิ่งจะคว้าไปแชมป์เดียวนั่นคือแชมป์คาราบาวครับเมื่อซีซั่นที่แล้วนั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าอัลฮิลาลจะกลับมาจีบบรูโน่อีกรอบหรือเปล่าช่วงซัมเมอร์เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดึงตัวหลักๆไปเนี่ยนะโอ้โหเนมาอย่างงี้อเล็กซานดรามิโตวิชคาริดูคูลิบาลีเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชรูเบนเนเวสก็ไปอยู่กับอัลฮิลาลและล่าสุดฮอร์เก้เฮซุสกุนซือของอัลฮิลาลเนี่ยก็เคยร่วมงานกับบรูโน่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะได้อดีตกองกลางที่เคยร่วมงานกันไปร่วมอีกทางหนึ่งที่ซาอุดิโปรลีกนั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าซัมเมอร์นี้จะกลับมาจีบบรูโน่อีกหรือเปล่าสำหรับอัลฮิลาลแต่ล่าสุดมกราที่ผ่านมาบรูโน่บอกไม่ไปจะอยู่ลำบากกับแมนยูไนเต็ดต่อนั่นเองนะเอาแฟนคิดเห็นยังไงบรูโน่ควรอยู่ต่อกับแมนยูไนเต็ดหรือควรย้ายออกไปยังไงลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ